รูปหล่อกรมตำรวจพิมพ์ใหญ่ปี 2538 นะครับ รุ่น 80 ปีนะครับนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่พ่นทรายนะครับนะพระทุกองค์นะครับ เวลาถอดพิมพ์มานะครับ ตรงสังกตินะครับนะจะเป็นลักษณะเป็นร่องเป็นขั้นเรียบร้อยสวยงามมากนะครับนะครับ ช่วงสังกติเห็นไหมครับ จะมีเป็นลักษณะรอยขั้นเป็นร่องของเก๊นะครับร่องพวกนี้จะตื้นจะบวมนะครับ ไม่คมชัดร่องแขนซ้ายนะครับ จะเป็นลักษณะทะลุแต่ร่องขวานะครับ จะต้องเป็นลักษณะตันร่องนะครับนะจะต้องมีความลึกเป็นร่องเป็นแอ่งเลยนะครับนะฐานพระจะเป็นลักษณะร่องลึกเข้าไปเลยเห็นไหมลักษณะนะครับจะเป็นขั้นแล้วก็ร่องลึกลงไปนะครับ เนื้อทองคำพ่นทรายนะครับ เป็นเหมือนเม็ดเล็กๆเห็นไหมเป็นเม็ดระยิบระยับเล็กๆครับนี่ครับส่วนใหญ่นะครับ เส้นคอจะติดแทบทุกองค์เลยเห็นไหมครับจะเป็นเส้นคอ 3 ชั้นลึกเข้าไปเลย ทองคำส่วนใหญ่จะติดนะครับพลิกด้านหลังมาเราสังเกตตาโล่ตำรวจนะครับ จะต้องเป็นลักษณะเป็นเหมือนรูปโล่นูนๆตรงกลางเห็นไหมครับ ตาโล่จะมีความลึกคมมากเห็นไหมตรงนี้ครับจะเป็นปากตะขาบเป็นร่องลึกลงไปนะครับนะนี่ก็เป็นร่องใต้ฐานนี่คือจุดสำคัญในการดูเลย จะตอกเป็นตัวโค้ด P ทองคำจะตอกตัว P นำหน้าทุกองค์ ฟอนต์จะเป็นฟอนต์ขนาดนี้นะ เล็กๆประมาณนี้แหละ จมลงไปนะครับร่องลึกๆ แล้วตรงกลางก็จะมีเป็นลักษณะเป็นสัน เป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมานะ แต่โค้ดจะเป็นจมลงไปนะครับรุ่นนี้สวยๆ องค์หนึ่งก็หลักแสนนะครับนะ ถ้ามีกล่องมีการ์ดก็ได้ราคาอีกนะครับ